คันว่าสิอ่ำสิลาบก็กินดู๋กินบ่อยละ สุดยอดเมนูอีสานแซ่บๆ อีกหนึ่งเมนูที่ผมชวนทุกคนมาเฮ็ดกินกันในมื้อนี้ครับ เมนูนี้ผมยินดีนำเสนอมากๆ เลยครับ ได้ข้าวเหนียวแบบฮ้อนๆ รับรองเลยครับ มีข้าวเบิดติบแน่นอนครับ มาครับทุกคนครับ มื้อนี้ชวนทุกคนมาเฮ็ดเมนูน้ำตกเป็ดสูตรลัด สูตรประหยัดเวลาครับ บ่ต้องไปง้อเตาทงเตาถ่านให้มันยุ่งยาก คนอยู่ห้องอยู่หอเฮ็ดเมนูนี้กินได้แบบสบายๆ เลยครับ ผมไปได้เป็ดมาจากห้างตัวหนึ่งครับ โตบักใหญ่เลยครับ โล 6 เลยมาคิดว่านอกจากลาบจากอ่ำแล้วสิเป็นเมนูอิหยังได้อีก ลงเอยด้วยเมนูนี้ครับ น้ำตกเป็ดสุดแซ่บ แนะนำเลยครับ สำหรับไผที่ยังบ่เคยเฮ็ดเมนูนี้กินนะครับ ได้ข้าวเหนียวแบบฮ้อนๆ แกล้มใบบักกูดทอด แกล้มบักพริกหน่วยแหน่จักหน่อยนี่ บ้า ได้การอีหลีครับ นี่ก็โดนเติบแล้วครับ สำหรับเมนูหนึ่งที่ผมบ่ได้เฮ็ดกินนะครับ โดนๆ เทื่อมีโอกาสไปห้างไปตลาดจั่งสิได้ซื้อเพิ่นมาเฮ็ดกินนะครับ บ่ได้มีขายตลอดครับ มีขายเป็นบางมื้อเป็นบางอาทิตย์ครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เราไปเตรียมในส่วนของผักของเรากันก่อน ผมสิคั่วผักก่อนที่สิคั่วเป็ดนะครับ เวลานั้นเพิ่นจั่งบ่เลอะเขียงของเราครับ ในส่วนผักของเราก็สิมีหอมป้อม หอมเปรย์ หอมบั่ว แล้วก็หอมแดง หอมแขกจักหนึ่งหัวครับ ช่วงนี้ผักอยู่เกาหลีก็แพงบักอย่างคักเลยครับ หน้าหนาวอากาศติดลบเฮ็ดให้ผักตาย อึดอยากบ่คือบ้านเฮาเลยครับ ผักบางชนิดก็บ่สามารถทนความหนาวได้ครับ อย่างเช่นผักอีตู่นี่หายากแบบสุดๆ ครับ ผักสิเริ่มถูกอีกรอบหนึ่งก็พุ้นล่ะครับ ปลายหนาวพุ้นล่ะครับ ช่วงที่เพิ่นปลูกได้นะครับ ถ้าเป็นบ้านเฮา 50 บาทนี่ผมว่าพายเซพุ้นล่ะครับ <laughs> พอเฮาหั่นเฮาซอยหอมรวมของเฮาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมมาเตรียมในส่วนของหอมแดงของเฮา ผมซอยใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยสะระแหน่พร้อมนะครับ บอกเลยครับว่าเครื่องผักหลายแบบนี้ความแซ่บบ่หนีไปไสแน่นอนครับ พอเฮาเตรียมในส่วนของผักของเฮาแล้วเรียบร้อยนะครับ เฮาก็เอาเพิ่นไปพักไว้ จากนั้นครับผมมาเตรียมในส่วนของเป็ดของเฮาครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการแล่แล้วก็เลาะกระดูกออกแล้วเรียบร้อย มื้อนี้ผมใส่ส่วนเอิกแล้วก็ส่วนสะโพกนะครับ เป็นสะโพกติดน่องหรือว่าน่องติดสะโพกนั่นแหละครับ ผมก็สิเอาไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้จิ้มแข้วนะครับ มาจิ้มๆ เขาให้เกิดฟองอากาศแหน่จักหน่อยครับ จากนั้นครับ ค้างหม้อกระทะของเฮาเปิดไฟกลาง ค่อนลงมาหาอ่อน จากนั้นเอาเป็ดของเฮานะครับ เอาใส่ลงไปได้เลยครับ เฮาก็สิเอาในส่วนของหนังลงไปจี่ลงไปดาดกับกระทะแบบนี้ คอยเบิ่งเพิ่นแล้วก็พลิกเพิ่นไปพลิกเพิ่นมานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผม เฮาสิเฮ็ดให้เป็ดของเฮาสุกประมาณ 65% เดี๋ยวเฮาต้องเอาเพิ่นไปรวนอีกครับ เฮาต้องการดาดในส่วนหนังให้เพิ่นแหม ให้เพิ่นหอมเซ็ตตัวดี สไตล์แบบว่าคือเฮาจั่งเอาไปย่างกับเตาถ่านแบบนั้นครับ ด้านหนังเป็ดของผมก็สุกเหลืองสวยงามตามที่ผมต้องการแล้วครับ จากนั้นครับเดี๋ยวเฮาสิไปหั่นเพิ่น เป็ดในส่วนที่เหลือผมก็จะเก็บไว้เฮ็ดเป็นเมนูอื่นนะครับ พี่น้องรอชมได้เลยครับ ใส่แค่เอิกแล้วก็สะโพกก็ได้หม้อบักใหญ่กินสองคาบพุ้นล่ะครับ เฮาก็หั่นก็ซอยเพิ่นให้เพิ่นเป็นตอนสีแบบยาวๆ แหน่จักหน่อยครับทุกคนครับ เวลาที่เฮาเอาไปปรุงนะครับ เฮาสิได้กินแบบเต็มปากเต็มคำเลยครับ เมนูนี้เหมาะกับคนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองแบบผม แล้วก็คนที่อยู่ห้องอยู่หอที่บ่มีพื้นที่ดังไฟ หรือมีเวลาแบบประหยัดอีหลีครับ พอเฮาหั่นเฮาซอยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาเอาเพิ่นไปพักไว้ในหม้อ ในส่วนของเป็ดก่อนที่สิเอาไปดาดกระทะนะครับ ผมก็บ่ได้ปรุงรสอิหยังเลยนะครับ เดี๋ยวเฮามาปรุงในจังหวะนี้ครับ รสดีปลายช้อน จากนั้นใส่น้ำมันหอยลงไปจักประมาณจัก 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าเป็นเด็กสมบูรณ์ใส่ช้อนเดียวพอนะครับ จากนั้นครับเติมน้ำเปล่าน้ำสะอาดลงไปจักหนึ่งแก้วเป๊ก จุดแก๊สจุดเตาเร่งไฟขึ้นมาแฮงๆ เลยครับ จังหวะนี้เฮาคั่วเพิ่นคนเพิ่นรวนเพิ่น กะว่าเพิ่นสุกพอประมาณ บ่ต้องให้เพิ่นสุกคักนะครับ เฮาก็ปิดแก๊สปิดเตา จากนั้นครับพักไว้ให้เพิ่นอุ่นเพิ่นเย็นแหน่จักหน่อยนะครับ ในระหว่างที่เฮารอเป็ดของเฮาเย็นนะครับ ขออนุญาตจัดซุปเปอร์ไดอาซาฮีในจักกระป๋องครับ มันจั่งคล่องและลื่นไหล ไปครับ โอ้ มีแฮงยาวพี่น้อง ในส่วนของเป็ดของผมก็เริ่มอุ่นเริ่มเย็นดีแล้วนะครับ จากนั้นครับ เฮามาปรุงรสกันเลยครับ แป้งนัวใส่ลงไปครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ พริกป่นพริกผง สอง สาม สี่ ตามชอบเลยครับ ความเผ็ดข้าวคั่วจักสอง น้ำหล่องลงไปก่อน บักนาวจักสองเปียงสองซีก บีบลงใส่เลยครับ เฮาก็คนโคเลคลุกเคล้าให้เพิ่นเข้ากัน เดี๋ยวขาดเหลืออิหยังนะครับ เดี๋ยวเฮาค่อยเติมลงไปครับ นาทีนี้กลิ่นหอมบักนาวแบบสุดๆเลยครับ ข้าวคั่วนี่ผมก็คั่วแล้วแบบใหม่ๆเลยครับ นี่ชวนหิวข้าวอีหลีครับทุกคนครับ จังหวะนี้พอชิมรสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ใส่ผักของเฮาที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยครับ พี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดเมนูอิหยัง พี่น้องสามารถขอเข้ามาได้เด้อครับ ผมสิพยายามจัดให้หาให้ รับรองครับว่าบ่ผิดหวังแน่นอน พอเฮาใส่ผักรวมที่เฮาหั่นไว้ซอยไว้นะครับ คนคลุกเคล้าให้เพิ่นเข้ากันอย่างเบามือ จังหวะนี้พี่น้องขาดเหลืออิหยังสามารถปรุงเพิ่มเติมได้เลยครับ อันนี้ผมก็ซิมสองสามรอบแล้วครับ ได้รสชาติลงโตพอดีตามที่ต้องการแล้วครับ จากนั้นจัดเสิร์ฟใส่ถ้วยใส่จานของเฮา บักพริกหน่วยโรยลงไป ใบมะกรูดทอดโรยยองหน้าใส่ลงไป หน้าตาสีสันของน้ำตกเป็ดของผมก็ออกมาได้เป็นประมาณนี้เลยครับ พี่น้องว่าเป็นตากินบ่ครับ เมนูนี้ผมให้ 100 เต็ม 10 คะแนนเลยครับ ข้าวเหนียวแบบฮ้อนๆ หูดสะระแหน่แกล้มลงไปได้การอีหลีครับ คุยคำใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำ ใบมะกรูดทอด บักพริกหน่วยใส่ลงไปแซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ลองเอาไปเฮ็ดกินกันครับ สำหรับเมนูน้ำตกเป็ดสุดแซ่บ มื้อหน้าสิเอาเมนูหยังแซ่บๆมาฝากมาต้อน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ลูกเด็ด